สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมผมเนสนะฮะก็จากคลิปที่แล้วนะครับผมอาทำ long shot ใช่ไหมฮะของตัวปืนตระกูล เอส เอ็ม จี นะฮะในคลิปนี้ผมเลยคิดว่าเดี๋ยวจะไล่ไปทางทุกตระกูลเลยละกันนะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นปืนตระกูล Assault Rifle หรือ เอ อาร์ นั่นเองนะฮะโดยผมจะขอสาธิตด้วยตัวปืน เอ็ม สิบหก ละกันนะครับผมสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากนะครับผมคือถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะไปปั๊ม long shot ใช่ไหมฮะนี่นะครับผม Munition Box เนี่ยค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยผมในการแบบเป็นกล่องกระสุนให้เราไปเก็บได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะผมแต่ถ้าใครมีเนี่ยก็จะแนะนำไว้นะครับโอเคแล้วก็สิ่งสำคัญต่อไปนะครับคือ perk นะครับผมถ้าสมมติว่าใครไม่มีกล่องกระสุนก็ใช้อันนี้ได้นะผม perk Vulture นะแต่ถ้าสมมติว่าใครมีนะครับผมผมก็แนะนำว่าจะเป็น Cold Blood ก็ได้นะผมหรือว่า Quick Fix ก็ได้นะครับผมโดยผมเนี่ยจะขออนุญาตเอาเป็น Cold Blood ละกันนะครับผมเพื่อที่ตัวผมเนี่ยจะไม่สามารถถูกล็อกด้วยระบบ Score Streak ที่เป็น เอ ไอ Control ได้นะครับแต่ว่าแต่ว่าบางคนอาจจะติดตั้ง JUSTNATE ก็ได้นะผมมันจะลดอาการกระตุกเมื่อถูกยิงลงนะครับอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะผมสำหรับสายแคมเนาะอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองดูว่าท่านผู้ชมเนี่ยต้องการแบบไหนนะต้องการแบบว่าลดอาการตัวกระตุกนะครับผมเพื่อที่จะได้ยิงง่ายขึ้นหรือว่าต้องการแบบไม่ให้ เอ ไอ ทุกอย่างเนี่ยมันล็อกตัวท่านผู้ชมได้นะครับผมหรือว่าต้องการจะเก็บกระสุนนะครับหรือต้องการเพิ่มเลือดแบบ Quick Fix นะครับผมก็ได้เหมือนกันนะหรือว่า Recon เพื่อสแกนนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น perk โหมดที่ผมแนะนำเนาะโอเคคราวนี้ก็ของคร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมคือท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะเล่น Frontline ก็ได้นะผมมันจะมี Frontline ด่านหนึ่งนะครับ คือจะเป็นด่านที่เหมาะกับการยิงไกลมากๆคือนี่นะผม Crossfire นะครับผม น่าจะทำให้แบบท่านผู้ชมเก็บได้ง่ายขึ้นเนาะหรือว่า Crash ก็ได้นะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมจะไปเก็บใน Domination นะครับผมแล้วก็ด่าน Rush มากกว่านะครับผม นี่นะครับหรือจะจริงๆ Firing Range ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมถนัดเลยนะครับผมแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการเก็บด่าน Rush แล้วกันนะครับผมเพราะว่าด่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยิงง่ายนะครับมันค่อนข้างจะเป็นระดับเดียวนะครับผมและทางไปมาเนี่ยมันน้อยนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมศัตรูได้ง่ายนะครับแต่ว่าด่านนี้เนี่ยก็มีจุดระวังอยู่คือบริเวณด้านบนนั่นเองนะครับผมเพราะว่าศัตรูเนี่ยสามารถขึ้นไปด้านบนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลายิงเราเลยต้องมีที่กำบังเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับผมโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำที่กำบังพวกนั้นนั่นเองนะครับมาดูกันเลยนะครับผมโอเคครับผมก็เข้าเกมแล้วนะครับถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเกิดฝั่งนี้นะครับอันนี้คือ point แรกเลยนะครับผมตรงนี้นะคือจุด spot แรกที่ท่านผู้ชมสามารถเก็บ long shot ได้นะครับนี่ท่านผู้ชมสามารถมองเห็นศัตรูจากฝั่งนี้ก็ได้นะครับหรือฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมฆ่าไปเนี่ยจะสามารถเก็บ long shot ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างดีเพราะว่ามีที่ cover เผื่อไอ้ โอเคผมอันนี้คือเพื่อนค่อนข้างจะดันไปลึกนะครับทำให้ฐานเกิดของศัตรูเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับผมโอเค นี่นะครับก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับนี่ฮะเก็บ long shot ได้ง่ายเลยนะครับผมขอแค่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคอยคุ้มกันตำแหน่งไปนะผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถคุ้มกันได้ทั้ง C แล้วก็ B เลยนะผมถ้าเป็นโหมด Domination นะครับมันก็เลยค่อนข้างจะเรียกได้ว่าเล่นค่อนข้างง่ายนะครับผม นี่นะครับ เก็บ long shot ได้แบบ ชิลๆเลยนะครับผมนี่นะ เมื่อกี้เหมือนเห็นศัตรูนะครับผม โอเคครับ ตะกี้มันจะเป็นระยะที่เข้าใกล้มาหน่อยนะครับผมมันก็เลยไม่ได้เนาะ มันต้องเป็นระยะที่ไกลกว่านี้นะครับผมตรงประมาณสุดตรงนู้นนะครับผมจะทำให้เราสามารถเก็บ long shot ได้นะครับผมตัวปืนตระกูล Assault Rifle เนาะเพราะว่าตัวปืนแต่ละตระกูลเนี่ยครับมันจะมีระยะในการเก็บ long shot เนี่ยที่แตกต่างกันนะฮะเก็บง่ายสุดก็จะเป็น เอส เอ็ม จี นะครับ แต่ว่า เอ อาร์ เอ อาร์ เอาจริงๆผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างยังยังยังไม่ดุเท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่าดุจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นปืนแบบ shotgun อย่างนี้นะครับผม shotgun ก็จะค่อนข้างดุระดับหนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็อยู่หลังตรงนี้แบบชิลๆฟรีๆเลยนะครับผมถ้าสมมติว่ากระสุนท่านผู้ชมหมดเนี่ยก็สามารถใช้ไอ้ไอ้ munition box ได้นะครับผมโอ้จบครึ่งแรกพอดีเลยกำลังกำลังจะใช้ munition box เลยนะครับผมถ้าสมมติว่าเพื่อนร่วมทีมท่านผู้ชมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ ดุเอาเรื่องมากเนี่ยก็จะเป็นแบบตะกี้เลยนะผมคือเราแทบจะไม่ได้เก็บ long shot เลยเนาะเพราะเพื่อนบุกกันยาวเลยนะครับ โอเค spot ต่อไปนะครับผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเกิดฝั่งนี้คือตรงนี้นะครับผม นี่นะครับหลบหลังตรงนี้นะฮะแล้วมันจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถยิงศัตรูได้ง่ายนะผมเก็บ long shot ได้ง่ายมากเลยรอศัตรูที่มาจากตรงนู้นนะครับผมนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับมันจะทำให้ท่านผู้ชมเก็บ long shot ได้ง่ายนะครับผม เพราะคนระวังก็มีแค่ฝั่งขวาตรงนี้นะครับผมที่ศัตรูอาจจะมาได้เนาะ โอเคครับ ไว้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถยิงตรงไกลๆตรงนู้นนะครับเพื่อเก็บ long shot นะครับผม นี่นะครับที่ผมบอกให้ระวังนะเพราะว่าศัตรูจะมาจากฝั่งขวาตรงนี้ได้นะครับเป็นจุดที่ต้องระวังมาก โอเคคราวนี้ศัตรูเริ่มนี่แล้วนะครับผมเปลี่ยนจุดเกิดนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมจะดักเล็งแบบไกลสุดตรงนู้นนะครับผมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้เหมือนผมมา <laughs> ชี้ spot อย่างเดียวเลยไม่ได้เก็บให้ท่านผู้ชมดูเยอะเท่าไหร่นะครับผม โอเคครับ แล้วก็ถ้าสมมติมีก็เนี่ยครับผมทิ้งไปเลยก็ได้ผมแล้วกดเก็บกระสุนไปนะครับก็จะเห็นได้ว่ากระสุนที่เรามีเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าอัพขึ้นมาเยอะมากนะครับผม นี่นะเก็บ long shot อีกแล้วนะครับผม ต้องดูว่าตาที่เราเล่นเนี่ยเพื่อนเราอะดุแค่ไหนนะผมถ้าดุมากเนี่ยเราก็จะเก็บได้น้อยแบบนี้แหละนะครับผม แต่ว่าในทางกลับกันมันก็เรียกได้ว่าไงเนี่ย คนที่เก็บ long shot ส่วนมากจะค่อนข้างจะต้องเล่นแบบแคมป์หรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเพื่อเพื่อทำให้ทีมของเราเนี่ยมีคนคุ้มกันหลังอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับผมถ้าศัตรูแบบเริ่มจะเข้ามาเลยเนี่ยยิงได้เลยนะครับผม หลบหลังตรงนี้ปลอดภัยแน่นอนครับผมเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้จะป้องกันตรงนี้ได้นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะป้องกันฝั่งนี้ได้นะครับก็เรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะดีมากนะครับผมถ้าสมมติเล็งรอก็เล็งรอโอ๊ย ถ้าเล็งรอก็แบบนี้นะ <laughs> ถ้าถ้าสมมติว่าเล็งรอแบบยาวไปนะครับผมจนเพื่อนเนี่ยเปลี่ยนจุดเกิดก็จะเป็นประมาณแบบนั้นแบบแบบนั้นนะครับผมลิ้นพันนิดนึงขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับผมตรงนี้ก็เก็บได้เช่นเดียวกันนะครับผมนี่ตรงบริเวณ spot นี้นะครับผมจะเก็บฝั่งซ้ายตรงนี้เป็นหลักนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับ spot ด่าน Rush เนาะ โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนะครับในการเก็บ long shot ของตัวปืนตระกูล Assault Rifle หรือ เอ อาร์ ก็คงจบลงเป็นที่เท่านี้แล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าสมมติว่ายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
Dance, dance to the dead, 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 dance, dead, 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 dance, dance, dead, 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 dance.